สบายดีเนาะมาพอกันเด็กก็สองสาระพับเจ็ดเลย <laughs> วันนี้น้องเล็กก็ใส่ชุดไทยเนาะเพราะว่ายกขอบขั้วพนันน้องก้าวน้องก้าวลูกมาพี่ ลูกไส้ลูกไส้เป็นยังไงโอ้เจ้า เกือบ
อืมครับ
มาอยุธยาทั้งทีก็ต้องใส่สุดจัดเต็มเนี่ยหน่อยหนึ่งเนาะจะต้องหน้าพี่หมื่นเฮานะ <laughs> เนาะคุณนะลูกชายไปพุ่นแหละ อากาศก็เป็นใจเป็นใจมันลูกชายน้องก้าวสวัสดีครับอ๋อเจ้าตัวน้อยเอาไปแล้วพุ่นนะพุ่นนะอันวัดยังก่อนนี่นะวัดชัยติบ่ไอเต่าวัด
วัดไทยวนาราม
วัดชัยวนานารามเนาะอ๋อเจ้านะโอ้ใส่ดอกจำปายังบุบรรยากาศกับเป็นใจเป็นใจเนาะ
เอาสิทางไหนวะ
คนหลาย
เอาเรียกมาให้
นี่เนาะวัดนี่โนเล็กกับบ่ค่ะได้เคยพาทุกคนมาจากเสือเนาะนี่ก็เป็นครั้งแรกของโนเล็กที่ได้ถ่ายคลิปใส่ชุดไทยเต็มแบบนี้เนาะเกือบอย่าโฟกัสที่เกิดลูกชายพุ่นไปน้องก้าวพุ่นนะไปแล้วพุ่นโอ้เจ้าน้อยพุ่นนะใส่คุณพี่หมื่นบรรยากาศดีดีเนาะตอนนี้บรรยากาศเป็นใจขนาดบ่มีแดดเลยเนาะอืมเดี๋ยว
ถอย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่น้ำเนาะคุณพี่หมื่นคุณพี่หมื่นใส่ชุดนี้นี่ขึ้นเลยได้สีเขียวเด้ <laughs> ไปคุณพี่หมื่นออกหนาวคุณพี่หมื่นพาคุณพี่หมื่นบรรยากาศดีดีเป็นครั้งแรกของโนเล็กเลยเนาะที่แบบว่า
เบิ่งส่ำนี้เท่านั้น
ได้
แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่นี่
เออ
อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคน อันนี้อิหยังเรืออิหยังอะ
เป็น ฮอเสา
ติ อืม
บรรยากาศดีเลย
บรรยากาศดีแบบ
เราไปถ่ายทางพู้นไป ทางนั้นบ่ได้เห็น
อันใด ไปขึ้นทางนี้ก็ได้นี่ลองไปทางนี้ นี่เนาะวัดวัดนี้หนูเล็กยังบ่ทันได้พาทุกคนมา วัดที่ว่าใส่ชุดไทย แบตก็สิเบิดแล้วจ้ะ จักสิถ่ายได้ฮอดส่ำใดจ้ะแบตก็ใกล้สิเบิดละ คันผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวได้เนาะจ้ะ โอ้ย อ๋ออากาศกำลังดี แบตก็สิเบิดแล้วจ้ะ จักสิถ่ายได้ส่ำใดเนาะจ้ะ
ทางนี้บ่
แบตหนูเล็กเริ่มใกล้สิเบิดแล้วหนูเล็กก็สิ กลับ เอ่อขอตัว ลาไปก่อนเนาะบัดทีนี้เนาะแล้วก็สิ
เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศในวัด
เริ่มถ่ายเอ๊ยสิพาถ่ายเบิ่งบรรยากาศรอบๆแล้วก็สิพากลับเลยเนาะ เพราะว่า แบตเบิด แต่อีกอย่างหนึ่งเราก็มาวัดนี้วัดสุดท้ายแล้วเนาะ คือเป็นวัดที่หนูเล็กอยากมานั่นแหละจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นให้ถ่ายรูปรอบๆเดะเพิ่นบ่บ่บ่ให้บ่ให้ขึ้นไปข้างเทิงเนาะ
มึงถ่ายคู่กันบ่ให้น้องมันถ่ายก็ได้
เด้
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่หน่อยเด้อจ้ะ นี่เนาะ ก็
เป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองเก่าเนาะ
เป็น วิหาร
อือ
วิหารเก่าแต่สมัย สมัย กรุงศรีอยุธยา
อยุธยา อ้อ
ตั้งแต่บรรพบุรุษพู้น ตั้งแต่เราทันได้เกิด
อืม
นี่แหละ เห็นบ่
ร้อนก็ร้อน บ่ค่อยมีแดดแต่ว่าร้อนเดะ คือโอ้สิเหยียบผ้า เดี๋ยวหนูเล็กสิพาไปคืนชุดเนาะสำหรับผู้ใดอยากมาเนาะ ใครอยากมาก็มาได้เนาะวัด วัดชัยซื่อๆเนาะวัดชัยวัดนารามติ
ใช่
เออ
วนาราม
เออ นั่นเนาะเพิ่นก็มีให้ใส่ มีชุดให้เช่างามๆเลย เลือกได้สองร้อยบาท สิเฮ็ดผมหรือว่าบ่เฮ็ดผมก็ได้แต่ว่าสองร้อยนี่ก็ได้ครบทุกเซตแล้วจั่งซี้เนาะ แต่เฮ็ดผมก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยแต่ว่าหนูเล็กก็ หนูเล็กก็บ่ได้เฮ็ดผมเนาะก็แบบใส่ชุดธรรมดา ลงทางใดล่ะไอ้เต่า
ลงทางไหนล่ะ
พู้นทางพู้น นี่เนาะคนหลายหลายทุกคนมื้อนี้วันหยุดเนาะ ปะ
ไป ลงทางไหน
ลงทางใดบุ
ทางเข้าพุ่นหรือวะ
ไสนี่ทางนี้ก็ได้นี่ทางข้าง
ไปทีละอย่าง
ย่างอยู่นี่จับผ้าให้เขาแหน่ เออ นี่เพิ่นก็ เพิ่นก็สิ น่าสิก่อประมาณ นี่ลม ฮึบฮึบ น้องก้าวกลับไปถ่ายอยู่รถเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มันอากาศมันร้อนๆนิดนึง ถึงว่าสิบ่มี บ่มีแดดแต่ก็ ร้อนเอา ชุดน่ารักน่ารักเพิ่นใส่ก็น่ารักน่ารัก นี่มีแต่อเจ้าเต็มเลย <laughs> อเจ้า อเจ้ามีแต่
ได้แบบนี้ความหวังแย่ง
ผู้งามๆอเจ้าอเจ้าสวยมากอเจ้า นี่ก็อเจ้าเด้นี่ <laughs> หาผมพังเบิดแล้วฮ้อนแรง โอเคเนาะหนูเล็กสิพาไปเบิ่งร้านที่หนูเล็กเช่าชุดเนาะแล้วก็สิเอาชุดไปคืนเพิ่น จับผ้าให้แหน่ สิเหยียบผ้าเพิ่นหมุนเบิด ใส่เป็นชุดเต็มเลย ติ๊ง <laughs> เสียดายเนาะอิหยังเกาะ ลูกชายบ่ได้มานำ มาอยู่แป๊บหนึ่งแต่ว่าเพิ่นดื้อแรง ย่างย่างเลย ย่างตลอดก็เลยเอาไปไว้อยู่รถ ไปกับยาแล้ว มันย้านเหยียบสุดเพิ่น ร้านชุดก็มีหลายเลยเลือกได้เลยนะ ข้างหน้าเป็นชุดไทยกับชุดละร้อยเนาะ
คุณพี่ใส่ชุดไทยเดินตรงมานี่เลย
แหม
ตัวเองตัวเองเดินมานี่เลย
รถรถรถ จับเขาในแม้เขาอยาก นี่เนาะร้านที่หนูเล็กใส่ชุดไทย กะสิพาไปขึ้นสุดเพิ่น คนตอนนี้เฮากะ เปลี่ยนชุดเดี๋ยวเรียบร้อยกะฝนก็มาแล้วกะตอนนี้กะกลับกรุงเทพกันเนาะ ไปทุกคนไป อ๋อเจ้าหน่อยเปลี่ยนชุดละเพิ่นก็คือสิฮ้อนแฮงโอ้ โอ้ ขี้ดื้อใหญ่ อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร
รถคันนั้นเพิ่นมาจอด แม่แล่นไป
อ่ะครับผมเปลี่ยนชุดเหรอตีอเจ้า คุณพี่หมื่นน้อยเปลี่ยนชุดเหรอบอกคุณพี่หมื่นน้อย
ไปรถวางหยอดละสิบบาท
อยู่ใส่หยอดนี่ยัง
หน้าเด็กของน้ำ
อ๋อบ่เข่า ครับมาพี่ลูกมาพี่ อ๋อเจ้าน้อยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ก็เป็นคลิปที่เราพาครอบครัวมาเที่ยวแล้วก็เปิดโต๊ะลูกไส้ครั้งแรกเนาะทุกคน กะอย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้หนูเล็กนำเนาะแล้วก็ ให้น้องก้าวนำในเด้อครับ ครับผมในเด้อลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่ๆป้าๆน้าๆในลูก สวัสดีครับก่อนลูก สบายดีเนาะบ๊ายบาย